สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ๋เข้าครัวค่ะ วันนี้เอ๋จะชวนเพื่อนๆมาทำต้มยำกุ้งปลาหมึกน้ำใสกันค่ะ เมนูสุดแซ่บที่เต็มไปด้วยรสชาติจัดจ้าน หอมกลิ่นสมุนไพรและความสดใหม่ของกุ้งและปลาหมึกกันค่ะ เอได้กุ้งมาจากปากน้ำนะคะ ตัวใหญ่มากและสดด้วย ล้างปลาหมึกให้สะอาด กุ้งแกะเปลือกแล้วก็ผ่าหลังเอาเส้นดำออกค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีมะนาวหั่นซีก แล้วก็พริกขี้หนูทุบหยาบค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือเครื่องต้มยำข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ วันนี้เอจะเพิ่มความหวานให้ต้มยำกุ้งด้วยหอมหัวใหญ่แล้วก็หอมแดง แล้วก็ใส่ผักขึ้นช่ายโรยหน้านะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเกลือ เกลือเขาจะช่วยดึงรสชาติให้ต้มยำกุ้งอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อน้ำซุปเดือดพล่าน ใส่ตะไคร้ขาวและใบมะกรูดลงไป ต้มต่อไปประมาณ สองถึงสาม นาที เพื่อให้เครื่องเทศส่งกลิ่นหอม ปิดฝาต้มต่อสักพักค่ะ กลิ่นหอมสมุนไพรค่อยๆลอยขึ้นมา ชวนให้สดชื่นมากเลยค่ะ มาถึงขั้นตอนปรุงแล้วค่ะจะใส่คนอร์ต้มยำลงไปหนึ่งก้อน น้ำปลาสองทัพพี ใส่ผงปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่พริกเผาหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่ เพิ่มความหวานให้ต้มยำกุ้งปลาหมึกเราค่ะ ต่อมาใส่พริกขี้หนูสวนทุบลงไปเลย ใครชอบเผ็ดเยอะก็ใส่เยอะตามชอบเลยค่ะ เมื่อน้ำซุปได้รสชาติที่ถูกใจแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราต้องใส่กุ้งและปลาหมึกของเราลงไปค่ะ เร่งไฟขึ้นเล็กน้อย ใส่กุ้งและปลาหมึกลงไป ต้มให้แค่พอสุกเท่านั้นนะคะ ให้สังเกตว่าเนื้อกุ้งจะเปลี่ยนเป็นสีชมพู และเนื้อปลาหมึกจะสุกใส ไม่ควรต้มนานเกินไป เพราะจะทำให้เนื้อกุ้งและปลาหมึกเหนียวไม่อร่อยค่ะ พอทุกอย่างเริ่มสุกแล้ว เดี๋ยวจะเติมมะนาวขั้นตอนสุดท้ายค่ะ จะเติมน้ำตาลล็อกรสชาติเลยค่ะ สามารถใส่น้ำตาลตามชอบเลยค่ะ ช้อนฟองออกด้วยค่ะ เพื่อจะได้น้ำซุปที่ใส ชิมรสชาติน้ำซุปปรับได้ตามที่คุณต้องการ หากจะเพิ่มน้ำปลา หากยังไม่เค็มพอ หรือเติมน้ำมะนาว หากยังไม่เปรี้ยวถูกใจ สำหรับคนที่ชอบรสเผ็ด สามารถใส่พริกขี้หนูทุบลงไปเพิ่มได้เลย ปริมาณก็ปรับได้ตามระดับความทนทานความเผ็ดของคุณนะคะ เมื่อทุกอย่างสุกได้ที่แล้ว โรยหน้าด้วยผักชีฝรั่งซอย เพื่อเพิ่มความหอมสดชื่นและสีสันที่น่ารับประทาน เพียงเท่านี้ต้มยำกุ้งปลาหมึกน้ำใสรสชาติจัดจ้านหอมอร่อย ก็พร้อมเสิร์ฟร้อนๆแล้วค่ะซดน้ำซุปร้อนๆคลุกเคล้ากับข้าวสวยร้อนๆ หรือจะทานเปล่าๆ ก็อร่อยลงตัว เป็นเมนูที่ง่าย และรับรองว่าถูกใจทุกคนในครอบครัวแน่นอนค่ะ ลองทำตามดูนะคะ แล้วคุณจะหลงรักในรสชาติอันเป็นเอกลักษณ์ของต้มยำน้ำใสอย่างแน่นอน อะไรเพิ่มเติมก็มาเล่าสู่กันฟังได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ช่องเอ๋เข้าครัวด้วยนะคะ แล้วจะมีเคล็ดลับดีๆ มาฝากกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย